คุณผู้จัดคะ เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้
อ๋อรู้แล้วมันหนัก
Live ผิดอัน
อ้าว
เด้งานวัดนะคะผม โอ้โห
งานวัดนะคะ ทุกคน happy มากนี่ Live อย่างเดียวนี่ค่ะ
หมดแล้วอ่ะ ละลายไปหมดแล้วอ่ะ ติ๊งดอง
เหมาหมดแล้ว
เอ้ย ขอลองทำหน่อยทำใหม่
มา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 ค่ะ
ถ่าย เมื่อกี้
มาเลย
ต้องสู้ต้องสู้
ขอทำใหม่นะคะ
มาดูพี่น้ำตาลนะคะ
เออ
กับการทำสายไหม
คะ
นี่
นี่เรามาดูคุณพิจักขณานะคะ
ได้เลยเหรอ
เร็วๆเรามีเวลา30วิคุณพิจักขณาเร็วเร็วเร็ว
ค่ะ เพิ่งอุ่นเครื่องเพิ่งอุ่นเครื่อง เอาสีอะไรคะ
สี
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ต้องหมุนอย่างนี้แล้วก็รอบรอบอย่างนี้เหรอ
ตอนนี้อยู่ที่
เตรียมพร้อม
วัดท้ายเกาะนะคะ
นี่เหรอ
ใช่พร้อมสองมือ
ถ่ายละครตะวันยอแสงนะคะ
หนึ่งสอง
นี้อยู่ในฉากด้วย
ได้เลยเหรอ
มาแล้วค่ะ ดูสิคะเป็นฝีมือใคร อะไรยังไง
ฝีมือการท
กล้ามขึ้นเลยนะคะ
ของพี่น้ำตาลนะ มันหมดหรือยังอ่ะ
ยัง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 ต้องอยู่เรื่อยๆ
ยังค่ะ
หลบนะหลบนะหลบนะ
นี่ได้หรือยังอ่ะ
ยังมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยทำไมคนอื่นเขาแบบอันโตอ่ะ แล้วของตาทำไมมันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอ่ะ
เออทำไมเล็กลง
มันหมดแล้วปะ
หมดแล้ว
สรุปสุดท้ายได้อันแค่นี้
สรุปได้ดอกกุหลาบหนึ่งดอก
ก้อนเมฆ อย่าบอกว่าอุนจิค่ะ ทำร้ายจิตใจตาลมาก
มันคือดอกกุหลาบหนึ่งดอก
ดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
เออ
ลูกค้าหน้าตาน่ารักมากเลย
เห็นไหม
อะอะไรลูกค้าคะ
ใส่ไหมหรือใยแมงมุมคะ
อุ้ย
ไม่ใช่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
สามไม้เลยค่ะวันนี้
สามไม้เลย
สามไม้ค่ะ
นี่
ตัวกิ้งมัน
นี่แม่ค้าเหรอคะ
ค่ะ
แม่ค้า โอ้โห สวยงามมาก
ปัง
นี่มีอะไรนะ ยู เพื่อนอ่ะ นี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้มันเป็นผู้ชายแมนเดินเข้าฉาก
เราเป็นผู้ชาย
เธอนั่งชิงช้าสวรรค์นะ
เออ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนั่งได้ด้วยเหรอ
นั่งได้นั่งได้
เราควรนั่งไหม
สักรอบอะได้
จริงเหรอ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนี่ นุ่งไงเราไปยิงปืนกันเถอะ เดี๋ยวเราไปทำอะไรที่เราถนัดกันดีกว่า เมียงูเหรอเธอ
คนสองหัวไม่อยู่จริงก็เปล่า
โอ้ยนี่ที่นี่แบบว่าอ้าวเดี๋ยวนะ แบบเป๊ะมาก มีเมียงูขอแอบยิง ขอยิงหน่อยได้ไหม
กระบอกนั้นเลยกระบอก
นี่เลยเหรอ สวัสดีค่ะสาวน้อย ยิงได้เลยใช่ไหม
ชักเป็นตัว
นี่แหละท่าดีแต่มักจะ อ้าวโดนแต่ไม่ มันไม่ดิ้นมันไม่ลงอ่ะ
เธอยิงเด็กผู้หญิงผมยาวน่ะ
ไหนเด็กผู้หญิงผมยาว
ข้างเด็กตัวใหญ่อ่ะ
มาเล็กไปไหมคะ อุ้ยไม่โดนอ่ะ ขออีกได้ไหมอ่ะ
ได้
ทำไมพี่วางห่างกันจังเลยอะคะ ต้องวางแบบติดกันหน่อยถ้าติดกันนี่อาจจะ
ก็เดี๋ยวเสียไงเดี๋ยวเสียไง เสียตุ๊กตาไง
เอ้ยอ่ะ
น่ากลัวเนอะ
ลงปะ
อยู่นี่
กระโดดมาตรงนี้
เด้งกลับว่ะคือแอบติดอะไรไว้หรือเปล่า แอบติดอะไรไว้ ฝีมือเราไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เออต้องหันมาอย่างนี้น้ำตาลหันมานิดนึงหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันติดอ่ะ มันไม่เด้งลงอ่ะ
ต้องยิงแถวบนอ่ะ
ยิงแถวบนเหรอคะ
อยู่ข้างหลัง
ไม่โดนอ่ะ ทำไมอ่ะ มาแล้วครับผม
ยิงปืนอยู่
ว้ายลงแล้ว
เดี๋ยวตอนถ่ายเนี่ยน้ำตาลต้องดูก่อนถ้าแม่งเบี้ยวก็ไม่เอาเว้ย
อ๋อเบี้ยว อ๋อเซียนเหรอ
ใช่
เซียน
เซียนถึงชนะไง
เซียน
จะหยิบเดี๋ยวมันจะมีแอคนี่ให้หยิบ
เฮ้ยแต่ตาลงแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ เอาตัวไหนบอกพี่ แต่มันเบี้ยวอ่ะเนี่ย
ยิงกบเหมือนยิงพี่กบอ่ะ
เป็ด
ไปทำอะไรให้มึงทีนี้เป็ดห่านมันใหญ่ลงยากครับ
พอละ
เธอยิงมาเพนกวิน
เสียเชิงเลยอุตส่าห์ยิงโดนเมื่อกี้
พ่อมันเบี้ยวพ่อ ความจริงแล้วเนี่ย
คือต้องเล็งให้เบี้ยวไว้ถูกป่ะ
คือตามหลักการเนี่ย F เท่ากับ MA ถูกป่ะ
ไม่ได้เรียน
ลาออก
ไม่ออก
อ่ะยิงถูกบ้าง เป็นแค่งูไป
เมียงูเมียงู พ่อชอบเที่ยวเมียงูเมียงูหรือเปล่า ชอบเที่ยวเมียงูหรือเปล่า น่ากลัวมาก
ดูจะรถแต่ถัง เป็นเด็กต้องดูรถแต่ถัง
อุ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
มันต้องอ้อมเข้าไปข้างใน
มองเข้าไป ไม่เอา อุ้ย ไปเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายละครต่อแล้วนะคะ
ลุงเร็วลุงลุง
ลุงเขารอลุง